มีกุ้งมีหอยไง
สั่งแล้วค่ะหนึ่งเซต
ไม่ผัดเป็นวุ้นแน่นอน
คุณพีทนี่นะคะ
อะไร
พี่พีพี่พีกินเนื้อปะ
อะไรนะครับ
เนื้อพี่ก็กิน
กินกินครับ
อ่า
แต่ว่าอันนี้หมูหมูนุ่มมากค่ะ
เอาเนื้อให้พี่เลยอืม
อร่อยอ่ะ
หมูฝั่งนี้เนื้อฝั่งนี้นะคะ
อืม
ก็บอก
นี่เนื้อเหรอครับ
หมูค่ะ
นี่หมู
อร่อยมากค่ะพีทนุ่ม
จะเอากุ้งไงอยากกินกุ้ง
มันลองกุ้ง
เดี๋ยวไปขโมยกุ้งมา
ไปว่าขอ
ทุกคนครับ <laughs> นี่ดีสุดๆเลยครับ
ค่อยๆย่างดอยคิว
ดัน ดันดันดัน
ไม่ได้
โอ้โห
เอาปิ้งดีมาก
เป็นไงฉันซื้อมาให้เธอที่นั่งอ่ะ
เหมือนแมทเลยอ่ะมันเบาด้วยและเคลื่อนย้ายง่ายด้วย
happy ปะ
หรือว่าจะไปกินกันสวนสนนะ
happy ปะ
อืมเอา
พี่หิวเหรอ
นี่เนื้อค่ะ
พี่ติดใจชุดนอนไม่ยอมเปลี่ยน
เนื้ออร่อยนะพี่ปูเนื้ออร่อยมากใครเลือกมา
พี่ปู
พี่ปูมีตัวเคสไหนในกล่องที่พี่เก็บ เดี๋ยวนะตัวแป๊บนึงให้พี่ปูก่อน
แล้วเวลากินหมดเนี้ยมันต้องกินแบบ มันๆนึกออกปะ